แม้ต้องรออีกนานเท่าไรก็จะขอรัก
มึงมีเวลา3 วันที่จะต้องไปให้ถึงซากเมือง
มันเป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยสิวัตรยังไงก็ต้องไปให้ทัน ไอ้ปั้น ไปคราวเนี้ย ขนาดพวกกูเองยังไม่รู้ว่าจะรอดกลับมาไหม
เฮ้ย
พวกกูไม่อยากให้มึงเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่นว่ะ
พวกมึงฟังกูเลยนะ แลกกับการที่กูได้อยู่กับพวกมึงครั้งเนี้ยมันคุ้ม เด็กกำพร้าอย่างกูอะ ที่มีพวกมึงกับอาเกตคอย support มาโดยตลอดอะ ครั้งเนี้ย กูอยากตอบแทนพวกมึงบ้าง
ที่พวกกูทำไปเพราะกูเห็นมึงเป็นเพื่อน ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนจากมึง
แต่กูหวังว่าพวกมึงอย่ามาห้ามกู กูทำไปเพื่อ support เพื่อนกูเว้ย
เออ กูโกรธ ที่มึงช่วยไอ้ถากูล มึงชักนำคนพวกนั้นเข้ามาทำลายป่า และทำให้ครอบครัวกูตกอยู่ในอันตราย แต่กูเข้าใจมึง มันขู่มันบังคับมึง พ้นออกมาได้ก็อย่าไปยุ่งกับมันอีก ไปมึงกลับไปได้ละ
กูศึกษาเมืองตามทอลิงกับอาจารย์มานาน ให้กูไปด้วยจะเป็นประโยชน์กับพวกมึง
มึงจะกระเสือกกระสนไปตามหาเมืองที่แม่งก็อันตรายทำไมวะ
กูต้องไปให้เห็นกับตา
มึงอาจจะตายก่อนที่จะได้เห็นเมืองนั้น
กูไม่กลัว ให้กูไปด้วยเถอะ กูขอร้อง
ถ้ามึงไม่ไหว พวกกูจะไม่รอ
ถ้ามึงจะเปลี่ยนใจอะตอนนี้ยังทันนะเว้ย
ไประวังตัวกันด้วย
แล้วมันจะได้ยังไงอะว่าพวกมันจะตามมา เอา
GPS เนี่ยฝีมือลูกมึงใช่ไหม
เฮ้ย
มึงแหกตาดู
ลูกเวร
แต่จริงๆก็ดีเหมือนกันนะ กูอยากให้มันมา
พวกมันอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ200 เมตร
ทุกคนรออยู่ที่นี่ กูกับทาราไปช่วยมาเอง จับตาดูมันไว้ให้ดีๆ
ได้ เฮ้ย มึงคิดจะทำอะไรเนี่ย
ผมขอโทษ ที่ทำให้คุณต้องมาเจอเรื่องแย่พวกนี้
ไม่ใช่ความผิดคุณหรอก มันคงเป็นชะตากรรมที่พวกเราต้องมาเจอ
เดี๋ยว มึงสองคนอ้อมไปช่วยไม้ตรงโน้น กูกับไอ้ทาราจะดูตรงนี้
รีบพาไปหนีไป
ยิงมัน ยิงมันสิ กูเอง กูเอง
เฮ้ยทากุลหายไปอ่ะ
ตามมันไป สร้อยอยู่ที่มัน
แต่พวกนั้นได้หินโยนี้กับศิวลึงไปแล้ว ทำไมยังต้องการให้ผมเข้ามาที่สร้างเมืองนี้อีกอะ
อาจารย์เคยพูดกับผมว่า ทุกอย่าง ต้องกลับคืนสู่จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น ตอนนี้ผมเห็นภาพในอดีตทั้งหมดแล้ว เราต้องรีบหาประตูเมืองให้เจอ ก่อนที่มันจะเข้าไปรวมอัตมันกับกายหยาบของมันได้
เรากำลังเข้าสู่เขตป่าหมอก เขตสุดท้าย แต่ป่าหมอกมีพิษ
แม้ต้องรออีกนานเท่าไรก็จะขอรักเธอใจดวงนี้ภักดีเสมอไม่มีเสื่อมคลาย คงอยู่จนชั่วนิรันดร์ไม่อาจเปลี่ยนแปรผันไป มีเพียงเธอผู้เดียวข้างในหัวใจ รักไม่มีวันสาบสูญ